นะคะก่อนที่แอดจะไปทำงานในทุกวันนะคะแอดก็จะจะมาใช้นี่เลย เอฟ ซี ใช้ให้มันคุ้มนะคะ นี่อันนี้น่ะ
เป็นกันแดดแล้วก็เป็นรองพื้นในตัวด้วยนะครับ
ใช่ทาแบบคือทาแล้วแบบทาแป้งแล้วก็เขียนคิ้วปัดปัดแก้มออกจากบ้านได้เลย กาแฟของทีพีสกินเหมือนกันนะคะก็คือ coffee อันเนี้ย เอฟ ซี ก็จะสั่งให้เรื่อยๆนะคะบ่อยๆนะคะแล้วก็ล่าสุดก็จะเป็นพี่มาริวันนะคะก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่มาริวันสั่งสั่งให้หนึ่งโปรนะคะไม่รู้ว่าลุงพันธุ์ไปเอาหรือยัง เพราะว่าเราก็ฝากไว้เพราะว่าตอนเราไปลุงพันธุ์ไม่อยู่นะคะ
อือฮึ
อ่ะ กินทุกเช้า ทุกเช้าแล้วก็กลางคืนด้วยไป ไปทำงาน อืมหอม
อืมสงสัยหอม
หอมละสิ แก้วเราก็ทำมาจากกะลามะพร้าวนะคะ บ้านเรามะพร้าวเยอะ นี่เห็นไหมแป๊บเดียวก็ละลายแล้วสิ อืม อืม
แซ่บหลาย
อืม อือหือ
เขานำร่องอีกปะ
ปอไผ่ออกนะคะ นี่ เห็นไหมคะแม่มันวุ้ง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 
น้ำหวานจากธรรมชาติครับ
มันเป็นน้ำมิ่มนะคะ ลังมิ่มเนาะนี่ลังเล็กๆเอง อือหือ น้ำหวานจากธรรมชาติ ของแท้ อุ้ยดู สิอุ้ย น่ารักมาก รังเล็กๆนะคะ เราก็ดูดกินน้ำหวานมัน อืมนะคะ เอฟ ซี อ่ะเดี๋ยวไอ้เต๋อ กินก่อน น่ารักมากเลย เล็กๆเองนะ นี่ อือฮึ
อื้อหือ
หวาน
รสชาติไม่เหมือนกันนะแต่ละที่อ่ะ
เหรอ
อืม
อืม
ตัวนี้อร่อยมาก
อร่อยจริงอร่อยจริง รังเล็กๆเองทุกคน อืม
นะครับคำนี้เผื่อพี่เผื่อน้อง อืม
อืม นี่นะคะเราก็มา ทำงานที่สวนนะคะเนาะ นี่เราจะมาลองแย่ไข่มดแดงนะคะ
นี่ เอาเลย
อืม
ได้อยู่ป่ะ ให้ตัวคนละวิว
หืม เนี่ยเลย นี่นะคะเป็นการแหย่ไข่มดแดงนะคะครั้งแรกของปีนะคะ เอฟ ซี ก็ลงมือด้วยเอสเตอร์นะคะ ลงมือโดยเอสเตอร์นะคะ นี่ โอ้ โอ้ไข่เยอะมากค่ะ เอฟ ซี
ได้อยู่ป่ะ
อืม อือฮึ ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว อือหือ
ไปได้ต้อง
นี่นะคะ โอ้แต่ว่ามันยังเป็นไข่ข้าวสารนะคะ อุ้ยแต่มันก็มีอยู่นะไข่หมากมันอะกำลังหมากเลย มีอยู่ ค่ะก็หลังจากที่เราแหย่ไข่มดแดงที่สวนมานะคะก็ได้นี่ประมาณนี้เลยค่ะ เอฟ ซี เห็นไหมคะ ก็ได้พอดีเขาเรียกว่ากรอบหนึ่งนะคะกรอบมือหนึ่งพอดีเลยนะคะไข่มดแดงก็กำลังเขาเรียกว่ากำลังมี ไข่เม็ดข้าวสารกับไข่โตก็เริ่มมีแล้วแสดงว่าอีกสักหน่อยนะคะฤดูแหย่ไข่มดแดงก็จะ อ่า มีมาเรื่อยๆนะคะเนาะหวานนะเอ็ดก็ไปเก็บผักหวานมาเนาะผักหวานนี่ก็คืออยู่หลังบ้านนะคะเป็นดอกผักหวานนะคะจะออกต้นฤดูนะคะส่วนยอดก็อีกสักพักหน้าค่อยออกนี่แล้วก็จะแกง แล้วก็ใส่ผักด้วยตอนนี้แอดเตอร์ก็ เตรียมไก่รอแล้วนะคะ ไก่เราต้องคั่วก่อนเนาะ
มึงจะติงมึงจะติง
อืมไม่ไก่มันต้องมันต้องคั่วก่อนแล้วก็เอาน้ำนี่กำลังเดือดเลย
ใช่
เราเอาอะไรใส่อีกทีนี้
ก็รอรอชิมก่อนชิม ถ้ามันได้รสชาติที่แบบอร่อยแล้วเราก็ใส่ผักใส่อะไรลงไปแล้วก็เสร็จเลย
อืม
แป๊บเดียวเพราะว่า ต้อง เขาเรียกว่าคั่วอันนี้คั่วเสร็จแล้วแล้วก็เทน้ำลงไปอีกรอบหนึ่งแล้ว
อือฮึ
อืม
ก็คือรอน้ำเดือด นี่
อันนี้ไม่ใช่ต้มคือถ้าเป็นต้มเออจะเราจะไม่ใส่พริก
แต่เป็นแกง อือฮึ
นี่น่าจะเป็นแกง
เป็นแกงเป็นแกง
แกงผักหวาน ใส่ไก่
อือฮึ
แล้วก็ใส่ไข่มดแดง
อือฮึ อื
แน่นอนวันนี้
ม
ขายดีแน่นอนวันนี้ อันนี้เราชิมแล้วนะ
อือฮึ
สุดยอดแล้วนี่ผักหวาน
อืม
นี้ บางคนบอกว่าอันนี้ไม่อร่อยนะครับแต่ว่าแอดยืนยันนะอันนี้อร่อยกว่านะ
อืม มันอ่อน
เออ
อืม
นี่ฮะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ดอกดอกตัวผู้
ดอก อืมดอกตัวผู้หายากกว่านะ
ดอกตัวผู้ หายากกว่าเพราะไม่ค่อยมี
ลุย
อือฮึ อันนี้ไข่มดแดง
ไข่มดแดง ลุย
มันต้อง
อืม
อืม
โคเลโคเลให้มันเข้ากันครับตอนนี้ ปั๊บ อืมมาเด้อพี่น้อง
อืมแล้วก็ใส่ผักหอมลงไปใช่ไหม
ครับผม
ผักหอม นี่ขาดไม่ได้เลยหอมนะคะ กับข้าวนี่ต้องใส่หอม มันจะได้หอมหอมนะคะ <laughs> มันจะเข้ากันพอดีเลย
อาจจะไม่ใส่น้ำเยอะเกินไปนะครับเพราะว่า
แต่ว่ามันพอดีนะไม่เยอะนะ
อืม
แต่ไข่มดแดงเรามันน้อยไม่เป็นไรหรอกเนาะมันกำลังเริ่มฤดูไข่มดแดงพอดี
อืม
อือฮึ
เป็นไง